ใครๆ ก็อยากมี Passive Income แต่หลายคนคิดว่าต้องรวยก่อนถึงจะสร้างได้ ผมจะบอกว่าไม่จริงครับ แม้เงินเดือนน้อยก็สร้างกระแสเงินสดให้ไหลเข้ากระเป๋าคุณได้
จริงเหรอคะพี่ตะวัน มีนาอยากรู้แล้วค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง
วันนี้เราจะมาเปิดเผยทุกกลเม็ดเคล็ดลับ ฟังเลย
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ
ผมตะวันครับ
และมีนาเองค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่หลายคนใฝ่ฝันอยากจะมีกันครับมีนา นั่นก็คือ Passive Income หรือกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่อง แม้เราจะไม่ได้ทำงานตลอดเวลาก็ตาม
โอ้โห ฟังดูดีจังเลยค่ะพี่ตะวัน เหมือนฝันเลยค่ะ ที่เงินจะไหลเข้ามาเอง โดยที่เราไม่ต้องทำงานหนักตลอดเวลา
ใช่แล้วครับ แต่หลายคนอาจจะคิดว่า Passive Income เป็นเรื่องไกลตัว หรือต้องมีเงินถุงเงินถังถึงจะสร้างได้ ซึ่งจริงๆ แล้วไม่จริงเลยครับ วันนี้เราจะมาบอกว่าแม้เงินเดือนน้อยก็สร้าง Passive Income ได้จริง
จริงเหรอคะพี่ตะวัน มีนาอยากรู้แล้วค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่าง Active Income และ Passive Income กันก่อนครับ
Active Income มีนารู้ค่ะ คือเงินที่เราได้จากการทำงาน แลกเวลาแลกแรงไป เช่น เงินเดือน ค่าคอมมิชชั่น ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับมีนา Active Income คือเงินที่ได้มาจากการที่คุณต้องลงมือลงแรง แลกเวลาของคุณไปโดยตรง ถ้าคุณหยุดทำงาน เงินก็หยุดไหลเข้ามาครับ
แล้ว Passive Income ล่ะคะ
Passive Income คือเงินที่ไหลเข้ามาหาเราอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราไม่ต้องทำงานตลอดเวลาครับ มันเหมือนการปลูกต้นไม้ พอคุณปลูกเสร็จและดูแลไปสักพัก ต้นไม้ก็จะออกผลให้คุณเก็บกินได้เรื่อยๆ โดยที่คุณไม่ต้องไปปลูกใหม่ทุกวัน
แสดงว่าตอนแรกเราก็ต้องลงแรงปลูกก่อนใช่ไหมคะพี่ตะวัน
ใช่ครับ Passive Income ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ในช่วงเริ่มต้นคุณอาจจะต้องลงแรงหรือใช้เวลาไปสร้างระบบบางอย่าง แต่เมื่อระบบนั้นสมบูรณ์ เงินก็จะเริ่มไหลเข้ามาเองครับ
แบบนี้ก็แปลว่า แม้เงินเดือนน้อย ก็สามารถเอาเงินส่วนหนึ่งไปสร้างระบบนี้ได้ใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยครับมีนา ไม่จำเป็นต้องรวยถึงจะสร้างได้ วันนี้เราจะมาดูกันว่ามีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถเริ่มต้นสร้าง Passive Income ได้ แม้จะมีเงินทุนไม่มาก เรามาดูกันทีละวิธีนะครับว่ามีอะไรบ้าง 1. ลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทน นี่คือวิธีที่คลาสสิกที่สุดเลยครับ คือการให้เงินทำงานแทนเรา
เช่น ฝากธนาคารให้ได้ดอกเบี้ย หรือลงทุนในกองทุนรวมแบบที่เราคุยกันไปในตอนก่อนๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูง เลือกบัญชีที่ให้ดอกเบี้ยมากกว่าปกติ แม้จะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี กองทุนรวมที่จ่ายปันผล เช่น กองทุนรวมหุ้นปันผล หรือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ REITs ที่มีการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหน่วยอย่างสม่ำเสมอ คุณไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะก็เริ่มลงทุนได้ พันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ เป็นการให้เงินกู้แก่รัฐบาลหรือบริษัท โดยจะได้รับดอกเบี้ยเป็นงวดๆตามที่กำหนด
คือเราใช้เงินของเราไปลงทุน แล้วให้เงินนั้นออกลูกออกหลานมาให้เราใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่ละวิธีก็มีความเสี่ยงและผลตอบแทนที่แตกต่างกัน เราต้องศึกษาและเลือกให้เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ครับ
ข้อที่ 2 สร้างสรรค์ผลงานดิจิทัลที่ขายได้เรื่อยๆ Digital Products
ยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลครับมีนา เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ใช้แรงครั้งเดียว แต่สามารถขายได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
เช่นอะไรบ้างคะพี่ตะวัน
ยกตัวอย่างเช่น E-book หรือคู่มือดิจิทัล คุณอาจจะมีความรู้หรือประสบการณ์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เช่น สูตรอาหาร เคล็ดลับการลดน้ำหนัก คู่มือการท่องเที่ยว ก็สามารถเขียนเป็น E-book ขายได้ ภาพถ่ายหรือวิดีโอสต็อก ถ้าคุณชอบถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ก็สามารถนำไปขายบนเว็บไซต์สต็อกโฟโต้หรือวิดีโอสต็อกได้ เมื่อมีคนโหลดไปใช้ คุณก็ได้เงิน Template Preset Font ถ้าคุณมีความสามารถด้านดีไซน์ ก็สามารถสร้าง Template สำหรับ PowerPoint Photoshop หรือ Preset สำหรับแต่งรูป ฟอนต์สวยๆ แล้วนำไปขายได้
โอ้โห อันนี้ดูน่าสนใจมากเลยค่ะ เราใช้ความสามารถของเราแต่สร้างรายได้แบบไม่จำกัด
ใช่ครับ ยิ่งเป็นสิ่งที่ตลาดต้องการมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสสร้างรายได้เยอะขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญคือเมื่อสร้างเสร็จแล้ว มันก็สามารถทำเงินให้คุณได้เรื่อยๆ แม้คุณจะนอนหลับอยู่ตาม ถัดไปข้อที่ 3 การให้เช่าทรัพย์สิน อันนี้อาจจะต้องมีเงินทุนก้อนแรกบ้างครับ แต่ก็เป็น passive income ที่ชัดเจนมาก
เช่นการให้เช่าคอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือบ้านใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หรือแม้แต่การให้เช่าอุปกรณ์บางอย่าง เช่น กล้องถ่ายรูป รถยนต์ หรืออุปกรณ์จัดงานต่างๆ ถ้าคุณมีของที่คนต้องการใช้แต่ไม่อยากซื้อ ก็สามารถนำมาปล่อยเช่าได้
อันนี้ดูเหมือนต้องใช้เงินเยอะหน่อยนะคะพี่ตะวัน
ใช่ครับ แต่สำหรับคนที่พอมีทุนหรือมีสินทรัพย์ที่ไม่ได้ใช้ ก็เป็นช่องทางที่ดีเลยครับ และถ้าไม่มีสินทรัพย์ขนาดใหญ่ ลองดูสินทรัพย์เล็ก ๆ ที่มีคนเช่าบ่อยๆ ก็ได้ครับ มาถึงข้อที่ 4 กันแล้วนะครับ การสร้างคอร์สออนไลน์หรือช่องทางสร้างความรู้ ถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ การทำอาหาร การตัดต่อวิดีโอ การตลาดออนไลน์ คุณสามารถนำความรู้นั้นมาสร้างเป็นคอร์สออนไลน์ได้ครับ
เหมือนเปิดสอนออนไลน์แบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณลงทุนลงแรงสร้างคอร์สครั้งเดียว อัดวิดีโอ จัดทำเนื้อหา พอคอร์สเสร็จแล้ว คุณก็สามารถขายได้เรื่อยๆ ไม่จำกัดจำนวนนักเรียน หรือถ้าคุณไม่สะดวกทำคอร์ส ก็อาจจะสร้างช่อง YouTube หรือบล็อกที่มีเนื้อหาเฉพาะทาง พอมีผู้ติดตามและยอดวิวเยอะๆ ก็สามารถสร้างรายได้จากโฆษณา หรือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ครับ
อันนี้ก็ใช้ความรู้และประสบการณ์ที่เรามีมาสร้างเงินได้ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และนี่คือการลงทุนในตัวคุณเองที่คุ้มค่าที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะ
ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกว่าอยากทำแล้ว แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีใช่ไหมครับมีนา
ใช่เลยค่ะ ดูแล้วแต่ละอย่างก็ต้องใช้เงิน หรือไม่ก็ต้องใช้ทักษะมากๆเลย
ไม่ต้องห่วงครับ เรามาดูกันว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้คนเงินเดือนน้อย หรือเพิ่งเริ่มต้น สามารถสร้าง Passive Income ได้จริง เริ่มจากสิ่งที่คุณมี ลองสำรวจดูว่าคุณมีความรู้ ความสามารถหรือทรัพย์สินอะไรบ้าง ที่คุณสามารถนำมาสร้างรายได้ได้ โดยไม่ต้องลงทุนเพิ่มมากนัก เริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยเงินก้อนโต หรือโปรเจกต์ใหญ่ๆ ลองเริ่มต้นด้วยการลงทุนในกองทุนรวมเดือนละ 1,000 ถึง 2,000 บาท หรือลองเขียน E-book เล็กๆ ก่อน ความสม่ำเสมอคือกุญแจ Passive Income ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนครับ คุณต้องอดทน สร้างอย่างสม่ำเสมอ และดูแลมันไปเรื่อยๆ เหมือนการปลูกต้นไม้ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ โลกเปลี่ยนไปเร็วครับ การหาความรู้ใหม่ๆ การพัฒนาทักษะอยู่เสมอ จะช่วยให้คุณเห็นโอกาสใหม่ๆ ในการสร้าง Passive Income ได้ มองหาโอกาสรอบตัว บางครั้ง Passive Income อาจจะมาในรูปแบบที่เราไม่คาดคิด ลองสังเกตปัญหาที่คนอื่นมี แล้วคุณอาจจะเจอช่องทางในการสร้างรายได้จากการแก้ปัญหานั้นก็ได้
ฟังแล้วรู้สึกมีหวังขึ้นเยอะเลยค่ะพี่ตะวัน สรุปคือเราต้องมองหาโอกาสและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับมีนา การสร้าง Passive Income คือการสร้างอิสระทางการเงินให้กับตัวเอง ทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นในชีวิต ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมากเท่าเดิม และมีเวลาไปทำในสิ่งที่เรารักมากขึ้นครับ
ฟังแล้วรู้สึกมีหวังขึ้นเยอะเลยค่ะพี่ตะวัน สรุปคือเราต้องมองหาโอกาสและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับมีนา การสร้าง Passive Income คือการสร้างอิสระทางการเงินให้กับตัวเอง ทำให้เรามีทางเลือกมากขึ้นในชีวิต ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมากเท่าเดิม และมีเวลาไปทำในสิ่งที่เรารักมากขึ้นครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับแนวคิดการสร้าง Passive Income ในวันนี้ มีนาเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีไอเดียไปต่อยอดกันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เริ่มต้นวันนี้ดีกว่ารอให้พร้อม เพราะโอกาสอาจจะไม่ได้รอเรานานนะครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเป็นโอกาส อย่าลืมกดติดตาม The Shortkey Podcast ในทุกแพลตฟอร์มที่คุณฟัง
เพราะ The Shortkey Podcast จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ